สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม YouTube ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเก็บงานนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะครับ ในการเก็บงานนะครับ คือการวางท่อนะครับ สำหรับงานนี้นะครับ เจ้าของได้ซื้อท่อมาไว้ให้นะครับ ก็เลยจัดการให้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าให้เจ้าของมาขุดใส่ทีหลังก็อาจจะยากนะครับ ทางเราก็จะจัดการให้นะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่นะครับ นะครับ วางทุกจุดต่างๆที่ให้น้ำนะครับ ลิงก์หากันนะครับ ให้ลิงก์หากันให้ทั่วบริเวณนะครับ คลองนะครับ อาจจะเรียกว่าเป็นคลองไส้ไก่ หรือว่าคลองปลาวาฬก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่าคลองไส้ไก่นะครับ บางคนบางท่านนะครับ จะเข้าใจว่าเป็นคลองไส้ไก่นะครับ ถ้าคลองไส้ไก่อาจจะเล็กๆนะครับ แต่อาจจะขุดให้ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะใส่น้ำได้เยอะนะครับ อาจจะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับ ถ้ามีน้ำในร่องนะครับ ถ้าร่องไส้ไก่นี่นะครับ ผมจะให้ดูก็จะอยู่ประมาณเล็กๆ ขนาดที่เราขุดวางท่อนะครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้แต่อาจจะไม่ลึกนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 50 เซนถึงเมตรหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าคลองไส้ไก่นะครับ เป็นคลองไส้ไก่ทั่วไปนะครับ แต่คลองของเราอาจจะไม่ไส้ไก่นะครับ นี่ครับ <laughs> เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในการเก็บงานวันนี้ก็อาจจะเก็บเป็นวันสุดท้ายในบริเวณพื้นที่ที่เราได้ขุดนะครับ คือการวางท่อสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็เหลือที่จุดตรงด้านโน้นนะครับ ที่ต้นตาลนิดหน่อยที่ยืมดินเอาไปทำคันนะครับ เดี๋ยวรอขุดด้านโน้นก่อน เราจะขุดด้านโน้นแล้วก็จะขนมาใส่นะครับ ก็ไม่เป็นไรเหลือนิดเดียวนะครับ แต่ขั้นตอนนี้เราก็ได้ทำการเก็บงานได้ใส่ให้เสร็จในวันนี้นะครับ ใส่ท่อนะครับ เพราะว่าวันนี้เราวางมา 2 จุดแล้วนะครับ 3 จุด จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เก็บงานด้านนู้นนะครับ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยเราก็เดินเก็บให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้จะไม่ทิ้งไว้ให้งานดูแล้วไม่สะอาดหูสะอาดตานะครับ ตรงไหนที่ไม่เสมอไม่เรียบเราก็เดินปัดเดินกรีดนะครับ สำหรับนะครับ คนที่ขุดก็เป็นน้องเป๋เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ น้องเป๋ใน YouTube ช่อง YouTube ของน้องเป๋ก็น้องเป๋คนสู้ชีวิตนะครับ ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ให้เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ น้องเป๋รถขุดนะครับ คนสู้ชีวิต วางท่อนะครับ เพื่อที่จะทำการกระจายน้ำนะครับ ให้ทั่วร่องนะครับ ให้ทั่วบริเวณนะครับ ก็เราก็ทำการจัดการให้เลยนะครับ ไม่ว่าที่ไหนนะครับ ขอให้ซื้อท่อมาไว้นะครับ ถ้าท่านที่ทำเดี๋ยวผมจัดการให้หมดนะครับ ในการวางท่อนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ขุดให้ต่อเชื่อมกันนะครับ เราจะเน้นในการวางท่อนะครับ เพื่อที่จะให้ทางนะครับ เดินให้สะดวกมากกว่านะครับ ถ้าขุดต่อเชื่อมกันแล้วนะครับ การเดินก็ต้องอ้อมต้องไกลนะครับ กว่าจะรอบหนึ่งก็อาจจะเหนื่อยนะครับ เดินรอบนะครับ แต่นี้ก็เดินไปได้ตรงไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้การวางท่อต่อเชื่อมเอานะครับ ถ้าเป็นการขุดก็มันก็จะยากในการเดินในการส่งปุ๋ยส่งอะไรนะครับ เราจะเน้นให้ทางเดินสะดวกนะครับ ให้ทางเดินสะดวก ก็คือในการขนปุ๋ยขนอะไรในการดูแลอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะให้สะดวกให้รถวิ่งรถอะไรคนเดินคนอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการออกกำลังกายออกอะไรก็ไปจุดตรงไหนก็วิ่งได้หมดเดินได้หมดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นแหล่งเรียนรู้ในอนาคตหรือว่าเปิดเป็นที่ ท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เกษตรเชิงท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปอันนี้อยู่ที่อนาคตของเจ้าของนะครับ ก็ ไม่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการวางท่อ ให้เชื่อมต่อกันนะครับ ให้เชื่อมทุก ล็อกทุกร่องนะครับ ให้เชื่อมหากันหมดเลย เราจะเน้นวางท่อคือการวางท่อ จะดีอย่างไรนะครับ การวางท่อก็คือการ ควบคุมน้ำได้นะครับ สมมุติว่าร่องไหนที่เราไม่อยากให้ไปเราก็ สามารถที่จะปิดไว้ได้นะครับ ปิดเปิดนะครับ เราทำ ที่ปิดเปิดไว้นะครับ หรือทำเป็นข้องอนะครับ แล้วก็ สวม อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า นี่นะครับ เป็นข้องอลักษณะแบบนี้นะครับ เรากำหนดให้น้ำสมมุติว่าเราตัดมาแค่นี้ใช่ไหมครับ นี่ ข้องอ แล้วเราต้องการให้น้ำในร่องนี้มันสูงถึงขนาดไหนเราก็ตัด แค่นี้นะครับ ถ้าสูงปุ๊บน้ำก็จะล้นไป ร่องอื่นนี่นะครับ คือการ เราเรียกว่ากำหนดน้ำได้ นะครับผม มันจะง่ายต่อการควบคุมน้ำนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเพราะว่าผมเคยทำตลอดนะครับ ผมเข้าใจ นะครับ ที่ไร่ที่สวนของผมผมก็ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมทำมาก่อนนะครับ ผมก็เป็น ลูกชาวไร่ชาวนานะครับ เดิมผมก็ทำนานะครับ นอกจากการทำนาแล้วก็ไปรับจ้าง ขับแมคโครนะครับ ในเมื่ออดีต แต่ก่อนนะครับ ผมก็ไป เหนือใต้อีสานไปหมดนะครับ เมืองนอกเมืองนาผมก็ไปนะครับ เพื่อได้ประสบการณ์ได้หาประสบการณ์มานะครับ ในการ ที่ ทำนะครับ ไม่ใช่ทำแบบทฤษฎีนะครับ อันนี้ผมเน้นการปฏิบัติจริงนะครับ ไม่ว่าทำอะไรทำไร่ทำนาผมก็ โอเคได้หมดนะครับ เป็นลูกชาวนา 1000% ครับ ครับผมจัดการ วางให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เพราะว่าเจ้าของท่านไม่ได้มาอยู่คุมนะครับ เราก็ต้องทำให้เองหมดนะครับ ไม่ต้องให้บอกนะครับ เพราะว่างานเรา เดี๋ยว เดี๋ยว นี่นะครับ งานที่เราต้องรับผิดชอบนะครับ คือเราก็ต้องทำให้เรียบร้อยในการเก็บงานนะครับ ถ้าไม่ทำก็เหมือนทำงานไม่เสร็จนะครับ เราต้องจัดการให้เสร็จให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เจ้าของนะครับ ท่านที่เรียกใช้ได้ไว้วางใจทางทีมงานของเรานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ นะครับ ในร่องใหญ่ร่องนี้ครับ ผมลงอยู่ในร่องนะครับ นี่นะครับ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรกว่านะครับ เป็นคลองเมนนะครับ คลองเมนยาวไปด้านโน้นเลยครับ สุดหน้าสวนนะครับ ทางเข้านะครับ คลองเมนนี้จะไปที่นะครับ แล้วก็เราก็จะจำแนกในการขุดวางท่อไปหาคลองด้านโน้นนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำไหลออกกระจายความชื้นไปนะครับ ทุกๆร่องนี้นะครับ ทุกๆร่องเราจะใส่ทุกร่องนะครับ ใส่จำแนกไปที่ร่องด้านโน้นนะครับ เพราะว่าร่องด้านคันล้อมนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นร่องที่กลางสวนนะครับ เราก็จะขุดไปยาวแล้วก็ค่อยจำแนกออกนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ที่อยากขุดหรือ ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปศึกษาท่านที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรก็ศึกษาดูได้นะครับ ผมไม่ได้ปิดบังนะครับ ที่เราทำงานนะครับ ก็ให้ดูให้เป็นแนวทางเพื่อที่จะศึกษาดูนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสได้ทำของตัวเองก็เอาไปทำได้นะครับ ในการปรับปรุงนะครับ ในการที่จะทำไม่รู้ว่าจะไปศึกษาที่ไหนนะครับ หรือไปดูที่ไหนก็นะครับ ดูได้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางการที่เราจะได้ทำของตัวเองนะครับ ทำโคกหนองนานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ FC ที่ติดตามชมผลงานเสี่ยเษมรถขุด ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ